เรียบร้อยครับยิงก่อนได้ก่อนครับหนึ่งประตู คนที่หนึ่งของทางโรงเรียนบ้านไผ่พิทยาคมครับหมายเลขสิบห้า ยโชคจตุรัส สิบเก้าปี เรียบร้อยเหมือนกันครับ หนึ่งหนึ่ง คนที่สองของโรงเรียนบ้านไผ่กกห้าครับหมายเลขสาม โดนปฏิเสธครับลูกนี้ครับมา โดนปฏิเสธครับโรงเรียนบ้านไผ่ของกห้าครับคนที่สองครับ มาดูคนที่สองทางโรงเรียนบ้านไผ่พิทย์หมายเลขสี่ ผมทัดพึ่งช้าง นี่สิบเจ็ดปี เข้าไปครับบ้านไผ่พิทย์ยิงสองเข้าสองครับขึ้นนำครับสองหนึ่ง คนที่สามโรงเรียนบ้านไผ่กกห้าที่หมายเลขสี่ ทีมบ้านแฮดครับได้ยินเสียงนี้มาที่กองบริการด้วยครับทีมบ้านแฮดครับ ได้ยินเสียงนี้เรียนเชิญมาที่กองบริการครับพบกับท่านโฆษกแม็กครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เจอแล้ว
เอาครับโอ้โหปัดได้อีกแล้ว ออกมาคนที่สาม
เอาก็ชนะแล้วต่อ
ครับยิงนะครับคนที่สามครับบ้านไผ่พิทย์สามคนเข้าทั้งหมดครับ ยังพอมีลุ้นอยู่ แต่ยิงลุ้นเพื่อต่อลมหายใจได้หรือเปล่าครับลูกนี้
เอาให้อยู่ เอาให้อยู่นะ เอาให้อยู่ต่ออยู่คามือเลย
ต่อลมหายใจได้นะครับคราวนี้เอาละ ยิงสี่คนเข้าสองครับขอก็ห้าส่วนบ้านไผ่พิทย์ยิงสามเข้าสามคนที่สี่ ถ้าเข้าก็ แม่ ชนะเลยละ
โอกาสนะปล่อยมาแล้วนะน้อง
ว่าขอก็ห้าจะถึงจะยิงเข้าก็จะตามไม่ทัน
พร้อมยังไงซัดแบบนั้นแหละ
โอ้ลมแรงมาก
ในเหลือนะครับก็เป็นบ้านไผ่พิทย์ครับแม่ชนะ จุดโทษไปครับยิงสี่คนเข้าสี่ ขอก็ห้า ยิงสี่เข้าสองครับแม่คนที่ห้านี่หมดลุ้นครับไม่ต้องยิง